จงเป็นผู้ที่รู้จักปริมาณความสุขของการเติมเต็ม ด้วยความเข้าใจว่าเราเลือกที่จะเป็นผู้ตัก หรือเลือกส่งเสริมในฐานะของผู้เติม สวัสดีครับ พวกเราทีมงาน 18K เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในเวอร์ชั่นที่สองของการใช้งานเกี่ยวกับบอทวิทยุออนไลน์ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่สองแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูการใช้งานและการตั้งค่าบอทวิทยุออนไลน์ในเวอร์ชันที่หนึ่ง สามารถกดรับชมรับฟังลิงก์ที่อยู่ใต้ description วิดีโอนี้ได้เลย การอัปเดตครั้งใหญ่ในเวอร์ชันที่สองนี้จะเป็นการอัปเดตในส่วนของแต้มการฟังวิทยุ เพิ่ม community เพิ่มการมีส่วนร่วมระหว่างคนฟังและ ดีเจ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ สำหรับในเวอร์ชันที่สองนี้ เป็นการฟังแล้วได้แต้ม แล้วก็นำแต้มตรงนั้นนะครับ เข้ามาอัปเดตระดับของตนเอง แล้วก็เข้ามาโหวต ดีเจ แล้วก็มี Activity มี Challenge ร่วมกันกับ ดีเจ วิธีการที่จะได้แต้มง่ายๆเลยก็คือเพียงแค่คุณเข้าไปฟังวิทยุร่วมกับ Channel นะครับของเซิร์ฟเวอร์ของท่านที่บอทจัดการ เข้าไปฟังมากขนาดไหน คุณก็จะได้รับการแจกแต้มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็แต้มที่ฟังจะมีอะไรบ้าง เราแบ่งแต้มออกเป็นสามประเภท หนึ่ง คือแต้มฟังนะครับ ยิ่งฟังมากเราก็จะเห็นเวลาที่เราเข้าไปฟังวิทยุ 18K Radio ตรงนี้ว่าเฮ้ยฟังมาแล้วกี่วันกี่ปี กี่เดือน กี่ชั่วโมง กี่นาที นั่นเอง และอย่างที่สองครับ แต้มยศ แต้มยศนี้จะมีผลกับการที่เราพิมพ์แฮชแท็กวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความที่จะพูดคุยกับ ดีเจ บอทจะกดอีโมจิตามยศของท่านที่แตกต่างกันไป ก็จะมีอีโมจิ มีสีสันที่แตกต่างกันไป และก็อย่างที่สามครับ แต้มโหวต อันนี้สำคัญสามารถนำไปโหวต ดีเจ เมื่อมี ดีเจ ขึ้นจัดรายการได้ แต่แต้มนี้ไม่สามารถโหวตบอท auto ได้นะครับ สำหรับแต้มโหวตสามารถเก็บแต้มเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็สามารถสร้างมินิเกมหรือ mini challenge เพื่อร่วมกิจกรรมกับ ดี เจ ได้ ยกตัวอย่างเช่น ดี เจ บอกว่าใครที่โหวต ห้า แต้ม ดี เจ จะเปิด request หรือว่าเปิดให้ขอเพลงได้ณตอนนี้เลย หรือถ้าสมมติว่า ดี เจ เปิด request อยู่อย่างเงี้ย แล้วมีคิวเพลงอยู่ประมาณ ยี่สิบ คิว แล้วเราอยากจะฟังเพลงเลย เราใช้สิทธิพิเศษในการโหวต ห้า แต้ม เพื่อให้ดีเจเปิดเพลงที่เราอยากจะฟังได้เลยแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็น mini challenge หรือเป็น challenge อีกแบบหนึ่งก็คือโหวต สิบห้า แต้ม ยี่สิบ แต้ม เพื่อให้ดีเจอ่ะอ้อนให้ฟังหน่อย หรือให้ดีเจเล่าเรื่องตรงนี้ให้ฟังหน่อย หรืออยากจะถามคำถามอะไรกับดีเจและอยากให้ดีเจพูดความจริงเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ ก็เป็น challenge แบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้แต้มตรงนี้ในการโหวตเนาะเราพูดกันไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของแต้มนะมีกี่อย่างกี่ประเภท แล้วก็ระบบในเวอร์ชั่นที่สองที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง ต่อมาจะเป็นในส่วนของการที่เราจะมาดูวิธีในการรับแต้มโหวตนะครับ เราจะทำอย่างไร วิธีในการรับแต้มโหวตก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเข้ามาฟังวิทยุ 18K Radio ของเราคาไว้ในห้องแบบนี้ ง่ายๆเพียงแค่นี้เลยครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปในยศทั่วไป คุณจะต้องเข้ามาฟังวิทยุ 18K Radio เราจะได้แต้ม หนึ่ง แต้มเมื่อครบ สอง ชั่วโมง ในช่วงเวลาที่เป็นบอท auto แบบนี้ แต่เราจะได้สิทธิพิเศษแต้มที่มันเพิ่มมากขึ้นเป็น สอง แต้มต่อ สอง ชั่วโมง เมื่อมีดีเจขึ้นมาจัดรายการนะครับ แล้วเราฟังอยู่ในห้องแบบนี้ ข้อควรปฏิบัติในการฟังเพลงหรือในการรับแต้มอย่างแรกเลย อย่าปิดหูฟังตัวเอง ปิดไมค์แบบนี้ได้นะครับ หรือสามารถลดเสียงบอทแบบนี้ได้ หากคุณอยากจะทำกิจกรรมอย่างอื่น อยากจะพูดคุยกับเพื่อน หรืออยากจะเล่นเกมอะไรอยู่ไม่อยากให้เสียงบอทรบกวน แต่ว่าอยากจะฟาร์มแต้ม ก็สามารถลดในส่วนของเสียงฟังลงไปแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็อย่าปิดการรับข้อความจากเพื่อนๆในเซิร์ฟเวอร์หรือจากคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อครบ สอง ชั่วโมงแล้ว บอทจะทำการทักส่วนตัวไปหาท่าน เพื่อให้ท่านกดอีโมจินะครับ ซึ่งอีโมจิจะมีอยู่ด้วยกัน สาม สี มีสีส้มนะครับ สีเหลือง แล้วก็สีน้ำตาล คุณจะต้องกดให้ถูกสีว่าบอทจะให้กดสีอะไร เดี๋ยวเราจะลองดูกัน เราจะฟังไปเรื่อยๆ จนกว่าบอทจะทักมาหาเรานะครับ อ่า ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ บอทจะทักส่วนตัวเรากดเข้าไปที่บอทเราจะเห็นว่ายินดีด้วยคุณได้รับแต้มโหวตเพิ่ม หนึ่ง แต้ม คุณจะต้องกดวงกลมสีส้มนะครับ รับแต้มภายใน สอง นาที อ่ะเราก็กดที่อีโมจิ นะครับยินดีด้วยคุณได้รับแต้มโหวตแล้วเพียงเท่านี้เองฮะเราก็จะได้แต้มโหวตแล้วหนึ่งแต้ม บอทจะทักมาหาคุณแบบนี้ทุกๆสองชั่วโมงนะครับยังไงก็ รอรับแต้มกันด้วยนะครับแล้วก็ พยายามกด อีโมจิให้ถูกสีนะครับเพื่อรับแต้มนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นกิจกรรม นะครับเล็กๆน้อยๆในการรับแต้มนั่นเองต่อมาจะเป็นในส่วนของการใช้งานคำสั่งที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชั่นที่สองนี้เรามาดูกันว่าคำสั่งที่เพิ่มเข้ามามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือบอทวิทยุใช้งานอย่างไรคำสั่งนี้ใช้ในการถามว่าตอนนี้บอทเป็นเวอร์ชั่นที่เท่าไหร่แล้วแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรืออยากจะสอบถามอยากจะติดต่อทีมงานก็ดูรายละเอียดได้นะครับในคำสั่งบอทวิทยุใช้งานอย่างไรหรือจะดูวิดีโอการใช้งานบอทในแต่ละเวอร์ชั่นหรือว่าเทคนิคในการใช้งานบอทตัวนี้ทางทีมงานก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับในตรงนี้ก็สามารถพิมพ์คำว่าบอทวิทยุใช้งานอย่างไรกันได้ อันนี้คือคำสั่งแรกต่อมาในคำสั่งที่สองบอทดูการ จัดอันดับฟังวิทยุนะครับในส่วนนี้ อ่ะสำหรับในคำสั่งนี้นะครับจะเป็นการดูว่ามี user ท่านใดนะครับที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใดๆแต่อันเนี้ยจะไม่บอกนะครับว่า user ท่านนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใดนะครับแต่เราจะมาดูกันว่าเขามีแต้มยศ ที่ฟังณตอนนี้อยู่กี่แต้มแล้วนะครับนี่ยกตัวอย่างนะครับยศคนจน นะครับมีอยู่แปด user นะครับแต้มยศที่ฟังกันก็ตามนี้เลย สองพันหก สองพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะยศคนจรนะครับยี่สิบเก้าอันดับมีแต้มยศกันอยู่เท่าไหร่แล้วก็ยศคนจริงแล้วก็ยศคนใจใจในอนาคตเนี่ยเรื่องยศตรงนี้จะมีการอัปเดตนะฮะจะเป็นเวอร์ชั่นที่เท่าไหร่ยังไงก็รอติดตามแล้วกันสำหรับยศตรงนี้ ก็จะดึง user ทุกๆเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับสำหรับคนที่มีแต้มยศเป็นอันดับต้นๆอ่ะเอามาโชว์ถ้าคุณอยากจะอยู่ในบอร์ดนี้นะครับคุณก็จะต้องฟาร์มแต้มยศให้ได้มากที่สุดแล้วก็มีการ จัดการแต้มตรงนี้ด้วยนะหนึ่งวันถ้าคุณไม่ได้ฟังเนี่ยในแต่ละยศในแต่ละระดับเนี่ยจะมีการลบแต้มในแต่ละวันในแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่ก็สามารถเช็คได้นะครับเดี๋ยวจะมีคำสั่งที่ใช้ในการเช็คแล้วก็สิทธิพิเศษนะครับสำหรับคนที่เราอาจจะรู้จักนะก็สามารถกดโปรไฟล์เพื่อดูเขาได้ว่า เขาชื่ออะไรแล้วก็สามารถทักไปหาเขาได้เป็นลักษณะเป็นแบบนี้นี่นะครับเป็นแบบนี้ นี่ นะครับ ส่วนของใครที่ขึ้นเป็นตัวเลขแบบนี้หรือขึ้นเป็น unknown user แสดงว่าหนึ่งเลยคือเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกับเรา หรือเราอาจจะไม่เคยแบบมี activity ไม่เคยพูดคุย หรือไม่เคยแบบอยู่เซิร์ฟเวอร์ร่วมกันกับเขา หรือไม่เคย inbox ไปหาเขาเลย มันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขแบบนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ใช่บั๊กนะครับ มันไม่ใช่บั๊ก อันนี้คือคำสั่งแรกนะครับ ต่อมาในคำสั่งที่สองก็คือบอทดูคะแนนฟังวิทยุ ในส่วนนี้สามารถเลือกได้ว่าจะดูของเราโดยการพิมพ์แบบนี้ หรือจะดูของคนอื่นโดยการวรรคหนึ่งครั้งแล้วก็ตามด้วย แอด นะครับ แล้วก็ชื่อของผู้อื่นที่อยู่ภายในเซิร์ฟเวอร์ของเรา แล้วก็จะสามารถดูคะแนนฟังวิทยุของเขาได้ แต่ถ้าเราพิมพ์แค่นี้นะครับ จะเป็นการดูคะแนนของเราเพียงแค่คนเดียวนั่นเองนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ ชื่ออะไรผู้ฟังนะครับ ก็เป็นชื่อของเราแล้วก็รูปของเรา เราอยู่ในยศของอะไรนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในยศของคนจรนะครับ มีระดับ หนึ่ง เม็ด ระดับตรงนี้จะมีเต็ม ห้า เม็ด ถ้าครบ ห้า เม็ดแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอีกระดับหนึ่งที่สูงกว่าคนจร แล้วก็ point ตรงนี้นะ ก็จะมีคะแนนฟัง ตอนนี้ฟังไป เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที แล้วก็มีคะแนนโหวตอยู่ สอง คะแนนนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมา ดี เจ ตรงนี้จะดึงอันดับ ห้า ดี เจ ที่เราโหวตมากที่สุด ถ้าเราอยากจะเป็น partner ของ ดี เจ ท่านใด เราก็โหวตให้กับ ดี เจ ท่านนั้นให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะดึง ห้า อันดับ ดี เจ ในส่วนต่อมาในส่วนของเกม ในส่วนนี้ก็จะมีผลในอนาคตนะครับสำหรับการเล่นเกมเล่นกิจกรรมเมื่อตอนที่ ดี เจ จัดรายการอยู่ ยังไงก็รอติดตามสำหรับในส่วนนี้ยังเป็น coming soon อยู่นะครับ ยังไม่ได้อัปเดตอะไรยังไงนะคำสั่งต่อมาจะเป็นในส่วนของบอทดูการจัดอันดับ ดี เจ นะครับ เรามีการจัดอันดับของผู้ฟังแล้ว เราก็มีการจัดอันดับ ดี เจ เหมือนกัน ทุกๆเดือนจะมีการจัดอันดับ ดี เจ นะครับ อย่างเช่นในเดือนตุลานะ ดี เจ ลิน หกร้อยสิบสอง แต้ม ดี เจ ออกซี่ สี่ร้อยสิบหก แต้ม แล้วก็ ดี เจ บาดังชู สองร้อยห้าสิบห้า แต้ม จะเป็นการจัดอันดับ สาม อันดับ ดี เจ ที่ติด top three ในแต่ละเดือนนะครับ ก็จะเอามาแสดงตรงนี้นะ เดือนพฤศจิจะมี ดี เจ ท่านใด เดือนธันวาจะมี ดี เจ ท่านใดก็รอติดตามกันด้วยนะครับ และก็เหรียญตรงนี้จะมีค่าประดับอยู่ในโปรไฟล์ของ ดี เจ ยิ่ง ดี เจ ท่านใดนะครับได้เหรียญทองเหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงได้มากนะครับโปรไฟล์ของท่านก็จะมีตัวเลขในการเก็บแต้มเก็บเหรียญตรงนี้แล้วก็จะมีผลกับกิจกรรมในอนาคตชอบ ดี เจ ท่านใดปลื้ม ดี เจ ท่านใดอยากจะส่งเสริม ดี เจ ท่านใดก็เก็บคะแนนโหวตของท่านเอาไว้แล้วก็เอามาโหวต ดี เจ ที่ท่านชื่นชอบนะครับ คำสั่งต่อมาจะเป็นคำสั่งในส่วนของ บอทดูคะแนน ดี เจ ซึ่งบอทดูคะแนน ดี เจ เนี่ยจะแบ่งเป็นสามประเภทก็คือบอทดูคะแนน ดี เจ ธรรมดาก็คือจะดูคะแนนในเดือนนี้ว่า ดี เจ คนไหนมีคะแนนที่นำโด่งขึ้นมาในเดือนนี้สำหรับคำสั่งบอทดูคะแนน ดี เจ เนี่ยจะรีเซ็ตทุกๆเดือนคะแนนจะปรับเป็นศูนย์ทุกๆเดือนฉะนั้นเราสามารถมาดูได้ว่าเฮ้ยตอนนี้ ดี เจ ท่านใดคะแนนนำอยู่ ดี เจ ท่านใดคะแนนตามอยู่แล้วก็สามอันดับเนี่ยมี ดี เจ ท่านใดบ้างแล้วก็อีกหนึ่งคำสั่งครับบอทดูคะแนน ดี เจ แล้วก็ตามด้วยชื่อของ ดี เจ เราจะสามารถดูโปรไฟล์ ดี เจ ท่านนั้นๆได้แล้วก็อีกหนึ่งคำสั่งครับบอทดูคะแนน ดี เจ ทั้งหมดจะเป็นการดึงคะแนน ดี เจ ทั้งหมดตั้งแต่ 18K Radio มีการเก็บคะแนนจนถึงปัจจุบันนะครับร่วมจัดรายการอยู่หรือ ดี เจ ที่ไม่ได้จัดรายการแล้วแล้วก็มีคะแนนอยู่เท่าไหร่จะดึงคะแนนตรงนี้มาแสดงสามคำสั่งนี้ใช้งานยังไงอ่ะเรามาดูกัน บอทดูคะแนน ดี เจ อ่ะก็จะขึ้นคะแนนประจำเดือนนี้นะครับเป็น top rank คะแนน ดี เจ ที่หนึ่งฮะ ดี เจ Moon นะแปดร้อยสิบห้า point นะครับที่สอง ดี เจ ลินลินห้าร้อยห้า point ที่สาม ดี เจ Oxy นะครับสามร้อยหกสิบเจ็ด point แล้วก็ตามด้วยที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับเมื่อมี ดี เจ ที่มากขึ้นตรงนี้นะฮะตารางตรงนี้ก็จะมีรายชื่อ ดี เจ นั้นๆโผล่แต่ถ้า ดี เจ ท่านใดที่ไม่ได้จัดนะครับเกินสามเดือน รายชื่อก็จะไม่แสดงตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการดูคะแนน ดี เจ ในแต่ละเดือนนะครับคะแนนตรงนี้ก็จะรีเซ็ตต่อมาเป็นการดูคะแนน ดี เจ แล้วก็ตามด้วยชื่อ ดี เจ อ่ะยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ดี เจ ลินก็ได้นะครับ นะก็พิมพ์ชื่อ ดี เจ เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็จะแสดงคะแนนของ ดี เจ มีอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือโปรไฟล์แล้วก็มีรูปของ ดี เจ แล้วก็ระยะการออนไลน์ล่าสุดนะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมานะแล้วก็ point ดี เจ นะครับ point รายเดือนตอนนี้ห้าร้อยห้า point point ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด point นะครับ ดีเจลินของเราได้เหรียญทองหนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญเงินยังไม่มีเหรียญทองแดงยังไม่มีนะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Assistant นะครับหรือว่าผู้ช่วยก็จะมีในส่วนของคะแนนห้าอันดับนะครับผู้ช่วยที่ติดอันดับห้าอันดับแรกนะครับจะมีใครบ้าง User ไหนบ้างแล้วก็ในส่วนของอันดับที่เหลือนะฮะอันดับที่หกจนถึงอันดับที่ยี่สิบเก้าแต้มโหวตที่คุณเป็น Assist ของ ดี เจ คนนี้โหวตแต้มไปเท่าไหร่แล้วบ้างสำหรับตรงนี้โปรไฟล์จะไม่มีการรีคะแนนใดๆนะครับสำหรับคนที่เป็น Assist คะแนนจะอยู่ยังไงจะอยู่อย่างนั้นเลยถ้าคุณโหวตเป็นหมื่นเป็นแสนก็จะอยู่แบบนี้ไปโดยตลอดนั่นเองนะครับฉะนั้นชื่นชอบ ดี เจ ท่านใดนะอยากโหวตให้ ดี เจ ท่านใดก็เช็คแต้มเช็คคะแนนก่อนแล้วก็เข้ามาฟังใน ดี เจ ท่านนั้นๆถ้าไม่รู้ชื่อจำชื่อไม่ได้ก็ดูที่ชื่อตรงนี้แล้วก็ก๊อปไปใส่ก็ได้นะต่อมาจะเป็นคำสั่งในส่วนของบอทดูคะแนน ดี เจ วรรคแล้วก็ตามด้วยทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นการเรียกดูคะแนน ดี เจ ทั้งหมดที่มีอยู่ใน 18K Radio แล้วก็จัดอันดับสามอันดับแรกที่มีคะแนนมากที่สุดที่หนึ่งก็คือ ดี เจ วัด สองพันเก้าสิบ คะแนนนะที่สอง ดี เจ ปาน้อยนะครับสองอันดับแรกนี่ไม่ได้จัดแล้วนะครับแล้วก็ที่สามก็คือ ดี เจ ลินลินของเรานะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แต้มนะครับแล้วก็ที่สี่ตามตามอันดับเลยนะจนมาถึงที่สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็น ดี เจ ทั้งหมดไม่มีการรีใดๆเลยใครที่เข้ามาเป็น ดี เจ กับทาง 18K ของเราก็จะมีแต้มมีคะแนนแบบนี้อยู่ในบอร์ดแบบนี้ไปโดยตลอดอ่ะเราดูโปรไฟล์ของ ดี เจ แล้วเราดูโปรไฟล์ของคุณผู้ฟังแล้วเราดูการจัดอันดับของผู้ฟังแล้วเราดูการจัดอันดับของ ดี เจ แล้วต่อมาจะเป็นการดูตารางยศฟังวิทยุอันนี้จะเป็นการจัดการของ User ผู้ฟังเองสำหรับคำสั่งนี้จะเป็นการดูระดับต่างๆนานาแล้วก็ดูเรท อี เอ็กซ์ พี ต่างๆนานาว่ามีการอัปเดตอะไรอย่างไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือเรท อี เอ็กซ์ พี นะครับว่าตอนนี้คูณ ยี่สิบเก้า นะครับการสูญเสียคูณหนึ่งถ้ามีการเปลี่ยนระดับเรทตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย หรือเปลี่ยนการ loss อี เอ็กซ์ พี เป็น สิบ อะไรตรงเนี้ยค่าตัวเลขตรงนี้นะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็จะถูกปรับไปทั้งหมดฉะนั้นลองดูเข้ามาดูเรทการคูณนะครับการเก็บแต้มว่าคุณจะต้องเก็บเก็บแต้มยศเท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยนระดับยกตัวอย่างเช่นนี่ระดับคนจรต่ำสุดนะครับระดับคนจนสูงขึ้นมาแล้วก็ระดับคนจริงสูงขึ้นมาอีกแล้วก็ระดับคนใจใจณปัจจุบันนะครับมีถึงแค่ยศระดับคนใจใจซึ่งจะต้องสะสมแต้มเกิน เก้า พันยี่สิบเก้า point แต้มตรงนี้เราจะเช็คดูได้จากตรงไหนได้บ้าง ก็ดูได้จาก ตรงนี้ครับ ดูได้จากคะแนนตรงนี้เลยนี่นะดูว่าเฮ้ยเราติดอันดับอยู่ที่เท่าไหร่แล้วแต้มเราเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเราไม่มีอยู่ในอันดับนี้แสดงว่าเราต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แน่นอน แล้วก็จะต้องเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ แต้มยศไปเรื่อยๆ หรือสังเกตจากการเช็คโปรไฟล์ตัวเองดูในระดับตรงนี้นะว่าเราอยู่ในระดับอะไรกี่เม็ดแล้ว วิธีการเช็คเช็คแบบนี้นะ แล้วก็การ สูญเสีย อี เอ็กซ์ พี ในแต่ละวันนะครับ หนึ่งวันระดับคนจรจะสูญเสีย สอง point นะครับ ระดับคนจนสูญเสีย หก point ระดับคนจริงสูญเสีย สิบสอง point แล้วก็ระดับคนใจใจจะสูญเสีย เก้าสิบ point แอบบอกแบบนี้ระดับคนจร คนจน คนจริง เวลาฟังวิทยุเนี่ย ทุกๆ สอง ชั่วโมงจะมีการได้รับแต้ม หนึ่ง แต้ม สอง แต้ม แต่ระดับคนใจใจ ถ้าจำไม่ผิดทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง จะได้รับแต้ม สาม แต้มเลย ใครที่อยู่ในยศของคนใจใจก็จะมีสิทธิพิเศษในการได้รับแต้มได้มากขึ้น และคุณก็จะเป็นเศรษฐีแต้มโหวตที่สามารถเอาแต้มโหวตไปโหวตดีเจได้ แล้วก็สร้างข้อแม้สร้าง challenge ร่วมสนุกกับดีเจได้นั่นเอง ฉะนั้นคุณก็จะต้องขยันฟาร์มแต้มในการที่จะอยู่ในยศของคนใจใจนั่นเอง และสุดท้ายครับ คำสั่งที่ใช้ในการโหวตดีเจ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแต้ม ของคุณที่อยู่ในตัวเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่แล้ว เราก็สามารถพิมพ์ บอทดูคะแนนฟังวิทยุเพื่อเช็คแต้มคะแนนโหวตว่าคุณมีอยู่เท่าไหร่ เมื่อคุณรู้แล้วนะ คุณอยากจะโหวตดีเจ คุณก็พิมพ์คำว่าบอท โหวต นะครับ ดีเจ วรรคหนึ่งครั้งตามด้วยตัวเลขนะครับ แล้วก็พิมพ์กดส่งไปได้ ตอนนี้ไม่มีดีเจขึ้นจัดนะครับ ผมก็เลย test ให้ดูไม่ได้นะครับ แต่วิธีการโหวตก็คือพิมพ์แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็กดส่งไป ก็จะเป็นการโหวตดีเจนั่นเอง เนาะ อันนี้ก็ เป็นในส่วนของการอัปเดตในเวอร์ชั่นที่สอง ที่เป็น เอ่อ เนื้อหาเกี่ยวกับการอัปเดตแต้มการฟังวิทยุ แล้วก็แต้มของ ดีเจนั่นเอง ในส่วนต่อมาที่เพิ่มเข้ามานะ เป็นสองคำสั่งของผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์หรือผู้จัดการเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ก็คือบอทปรับ Channel พิมพ์วิทยุและบอทปรับ Channel ฟังวิทยุ ทุกครั้งที่คุณสามารถแก้ไขจัดการ Channel ได้ หรือคุณเป็นแอดมินเซิร์ฟเวอร์หรือคุณเป็นผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เวลาที่คุณพิมพ์คำสั่งฟังวิทยุนะครับ จะมีคำสั่ง สองคำสั่งนี้งอกเข้ามา แต่ถ้าคุณเป็นยศทั่วไป เป็น member ทั่วไปนะครับ คุณก็จะไม่มี สองคำสั่งนี้โผล่เข้ามา และไม่ต้องเป็นห่วงเลยถ้าคุณไปพิมพ์แล้ว User ทั่วไปได้เห็นนะครับคำสั่งตรงนี้เขาจะไม่สามารถใช้งานคำสั่งนี้ได้นะครับจะเป็นคนที่สามารถจัดการ Channel ได้หรือเป็นผู้ดูแลเท่านั้นสำหรับคำสั่งนี้นะครับที่ทางทีมงานได้เพิ่มเข้ามาได้เล็งเห็นถึงการที่แบบว่าบอทเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของท่านเนี่ยบอทจะทำการสร้าง Channel ออกมาสอง Channel นะครับเป็น Channel Text และ Channel Voice ที่ใช้ในการจัดการของบอทนั่นเอง แล้วบังเอิญว่าเฮ้ยมีแอดมินหรือผู้ดูแลที่ไม่ต้องการ Channel ที่มันเพิ่มมากขึ้นแต่ต้องการ Channel ที่มีอยู่แล้วเพื่อจะใช้งานกับร่วมกับบอทตัวอื่นด้วยแล้วก็ใช้งานกับทางคำสั่งที่ทางเซิร์ฟเวอร์ได้กำหนดไว้แล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้ณตอนแรกนะครับที่บอททำงานก็คือเมื่อเราไปลบนะครับเมื่อเราไปลบห้องที่บอทมันสร้างขึ้นมาเนี่ยบอทมันก็จะสร้างขึ้นมาแบบนี้แบบนี้ใหม่นะครับโดยที่ห้องมันไม่ได้หายไปจะมีวิธีในการทำอย่างไรพิมพ์คำสั่งฟังวิทยุแล้วก็ดูสองคำสั่งสุดท้ายท่านจะต้องเป็นผู้ดูแลหรือเป็นผู้จัดการเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะครับคำสั่งนี้ถึงจะขึ้นมานะให้ Copy นะครับหรือว่าพิมพ์คำสั่งตามตรงนี้ก็คือบอทปรับ Channel พิมพ์วิทยุไปพิมพ์ในห้องที่ท่านต้องการยกตัวอย่างเช่นห้องนี้นะครับอยากได้ห้องไหนอยากได้ Channel ไหนที่เป็น Channel Text ที่จะใช้ในการที่ให้บอทเข้ามาประกาศหรือบอทเข้ามาพูดคุยหรือใช้งานเมื่อมีการแจ้งเตือนแบบว่า ดีเจขึ้นจัดหรือว่ามีข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยอยากจะใช้ Channel ไหนในการประกาศก็ไปพิมพ์ในห้องนั้นเลยยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นี่บอทปรับ Channel พิมพ์วิทยุบอทก็จะทำการปรับ Channel พิมพ์วิทยุเป็น Channel General เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นชื่อของของ Channel นั้นๆนะครับหรือแม้แต่ห้อง Voice เองณตอนนี้บอทนะครับเข้ามาเปิดที่ Channel นี้แต่ถ้าเราย้าย Channel ไปเป็น Channel อื่นเฮ้ยบอทมันไม่ตามมาบอทจะอยู่แต่ห้องนี้เพราะว่าบอทมันจำได้แต่ห้องนี้แบบนี้เห็นไหมครับบอทจะเข้ามาแต่ห้องนี้บอทไม่ตามมาแต่ถ้าเราเฮ้ยอยากจะลบ Channel นี้ออกเราไม่อยากจะใช้ Channel นี้แล้วเราอยากจะใช้ Channel ที่ร่วมกับบอทตัวอื่นๆเนี่ยซึ่งเป็น Channel นี้วิธีการทำทำอย่างไรนะครับเราก็ไปเข้าไปใน Channel ที่เราต้องการแบบนี้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าบอทปรับ Channel ฟังวิทยุ อันนี้พิมพ์ห้องไหนก็ได้นะครับ แต่คุณจะต้องอยู่ในห้องใน Channel ที่คุณต้องการแล้วก็พิมพ์ตรงนี้ บอทมันก็จะทำการปรับ และก็เปลี่ยน ห้องที่ใช้ในการเปิดเพลงเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเรากลับเข้าไปในห้องเดิมของบอท เห็นไหมบอทมันก็จะไม่ตามมาแล้ว เพราะบอทมันไม่รู้จักสอง Channel นี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้งาน Channel อันใหม่ที่เราปรับได้เลยนะครับ ส่วน Channel อันเก่า อ่ะอยากจะลบ ลบได้ไหม ลบได้ปกติแล้วครับ Channel ก็จะหายไปปกติเลย นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้ Channel ของคุณที่คุณมีอยู่แล้ว ร่วมกับคำสั่ง สองคำสั่งนี้ จะทำให้เซิร์ฟเวอร์ของท่านไม่ต้องจัดการอะไรมากขึ้น แต่คุณจะต้องปรับ Permission อะไรต่างๆ เพื่อให้บอทสามารถมองเห็นแล้วก็ใช้งานได้ก็แค่นั้นเอง นี่คือการอัปเดตบอทในเวอร์ชั่นที่สองนะ ในอนาคตจะมีการอัปเดตบอทตัวนี้อะไรอย่างไรบ้าง ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงครับ ขอให้มีความสุขกับการพูดคุยกับดีเจ ขอให้มีความสุขกับการกดเลขแปดเนาะ ยังไงก็ฝากติดตาม Subscribe ไลค์ และก็แชร์วิดีโอนี้ ถ้าคิดว่าวิดีโอนี้ฮะควรจะให้คนอื่นได้ดูนะครับ สุดท้ายนี้จงระวังตัวเองในการบริหารความสุขให้ดี ถ้าไม่อยากมีเรื่องกับพวกเรา ก็อย่าทุกข์ให้มันมากนัก โชคดีครับผม